ตอนที่ท่านคิดจะเริ่มสร้างวิหารและหลวงพ่อท่านได้พูดเกี่ยวกับเมืองลับแลหลวงพ่อพริ้งถาวโรท่านบอกว่าสถานที่นี้เป็นป่ารกร้างเป็นเมืองลับแลเก่าโบราณซึ่งเมืองลับแลนี้ก็ได้มีเหตุการณ์ให้ประจักษ์แก่ชาวบ้านสมัยนั้นเมื่อครั้งหลวงพ่อได้ประสงค์จะมีการตักบาตรเทโวที่วัดช้างเผือกเป็นครั้งแรกท่านจึงได้กำหนดเอาแรมหนึ่งค่ำหลังออกพรรษาเป็นวันเทโวของทางวัดทางฝ่ายชาวบ้านก็เห็นกันว่าวัดเพิ่งสร้างยังไม่มีคนรู้จักจะมีใครสักเท่าไหร่ซึ่งตัวหลวงพ่อท่านก็ยืนยันว่าจะมีงานตักบาตรเทโวในวันนั้นโดยมิได้ฟังเสียงทัดทานจากชาวบ้านท่านถึงขั้นพูดว่าถึงไม่มีใครมาข้าก็จะบิณฑบาตของข้าคนเดียวชาวบ้านจึงยอมรับแต่เมื่อถึงวันจริงแรมหนึ่งค่ำมีชาวบ้านหลั่งไหลมาจำนวนมากโดยคนเฒ่าคนแก่สมัยนั้นเล่าให้ฟังว่าบางกลุ่มไม่รู้จักหน้าตาแปลกๆไม่คุ้นหน้าจำนวนหลายคนมาจากแต่ละทิศแต่งตัวสะอาดสะอ้านเหมือนผู้ดีหลังจากจบงานชาวบ้านต่างพูดกันว่า หรือจะเป็นชาวลับแลอย่างที่หลวงพ่อเคยพูดถึงจริงๆศาสนสถานแห่งแรกที่ท่านได้สร้างไว้ที่วัดโพธิ์ทองนั้นคือวิหารชื่อวิหารหลวงพ่อพุทธโคดมเนื่องจากที่ท่านนิมิตเห็นแสงสว่างลอยมาตกในสถานที่นั้นดังที่กล่าวมาข้างต้นท่านจึงได้สร้างวิหารหลังแรกไว้โดยท่านได้เขียนติดไว้หน้าวิหารด้วยลายมือท่านเองว่าที่ประชุมพุทธเทวสถานสีดอกไม้เรืองฤทธิ์ซึ่งเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับวิหารพุทธโคดมนั้นมีหลายครั้งหลายคราที่ชาวบ้านได้เล่ากันเอาไว้เป็นต้นว่าครั้งหนึ่งคนเลี้ยงควายหมายจะยิงนกด้วยปืนแก๊ปโดยนกตัวนั้นได้เกาะที่กิ่งไม้ซึ่งหันไปทางหน้าวิหารพอดีปรากฏว่าไม่ว่าจะเหนี่ยวไกอย่างไรปืนก็ยิงไม่ติดจึงคิดว่ากระสุนคงด้านแต่พอหันปากกระบอกปืนไปทางอื่นขึ้นลำแล้วเหนี่ยวไกปรากฏว่าเสียงปืนนั้นดังสนั่นหวั่นไหวจึงมาเอะใจว่าอาจจะเป็นเพราะหันกระบอกปืนไปทางวิหารหรือเปล่าถึงได้เหนี่ยวไกปืนไม่ติดและได้ยกมือไหว้ขอขมาลาโทษแล้วจากไปอีกเรื่องหนึ่งหลังจากที่หลวงพ่อพริ้งถาวโรท่านได้มรณภาพลงไปแล้วเสือคนหนึ่งชื่อเสือเทียนบ้านอยู่หนองสักช่วงเวลาที่วัดมีงานเสือเทียนมีอาการมึนเมาได้เอาปืนไปเที่ยวงานวัดด้วยไม่ทราบว่าด้วยฤทธิ์สุราหรืออยากลองของอย่างไรได้ไปที่วิหารพุทธโคดมกล่าวปรามาสว่าหลวงพ่อได้ข่าวว่าแรงจะแรงสักแค่ไหนกล่าวเสร็จก็ยกปืนลูกซองยาวหมายจะยิงขึ้นฟ้าที่หน้าวิหารปรากฏว่าเสือเทียนเหนี่ยวไกปืนอยู่หลายครั้งได้ยินแต่เสียงสับนกปืนดังแชะแชะเสือเทียนตกใจทำหน้าตาเหลือหลาก่อนหันหลังแล้วรีบออกไปภายหลังทราบว่าเตลิดเปิดเปิงไปจนถึงบ้านหนองสะเดา ซึ่งห่างจากวัดช้างเผือกประมาณ ห้าหก กิโล หลังจากเรื่องนั้นก็ไม่ได้ข่าวว่ามีใครมาลองของที่วิหารพุทธโคดมอีกเลย ในสมัยที่หลวงพ่อมาจำวัดช้างเผือกในสมัยนั้น หมู่บ้านโพธิ์ทองเชื่อว่าเป็นบ้านป่าผาดอน ธุรกันดาร เป็นแหล่งดงเสือดงจระเข้ หลวงพ่อพริ้งถาวโร ท่านก็เคยถูกลองของอยู่บ่อยครั้ง ถ้าไม่มีวิชาอาคม จริงๆคงจะอยู่ได้ยาก วันหนึ่ง ท่านคิดว่าจะถูกเสือคนใดคนหนึ่งลองวิชากับท่าน ท่านบอกกับลูกศิษย์ว่าสงสัยเมื่อคืนมีคนมาลองของ ข้าว่าได้ยินเสียงสับไกปืนแชะแชะแชะสองสามครั้ง แล้ววิ่งหนีไปทางหลังกุฏิ แต่หลวงพ่อก็มิได้มีทีท่าสะดุ้งหวาดกลัวอะไร ท่านก็ยังทำกิจของสงฆ์ไปตามปกติ